ยังอยู่ที่หมู่บ้านอีต่องนะครับ ที่ทองผาภูมิเนาะ ก็ วันนี้ก็จะมาเที่ยววัดที่อยู่หมู่บ้านอีต่อง ส่วนคำว่าอีต่องที่เป็นชื่อหมู่บ้านเนี่ยมีที่มาอีกนะครับ มีเรื่องเล่าอีกแล้วนะครับ ว่าชาวพม่ากลุ่มแรกๆเลยที่มาที่ ภูเขาแล้วค้นพบแร่ดีบุกหรือว่าแร่ธาตุจำนวนมากเนี่ยครับ บริเวณเนี้ย เขาได้ตั้งชื่อนะครับภูเขาที่นี่ว่า ภูเขาเทวดาเนาะโดยภาษาพม่าเนี่ยครับเขาเรียกตรงนี้ว่า นัด เองต่อง เพี้ยนเลยนะครับเพี้ยนมาเรื่อยๆเลยนะครับกลายเป็นหมู่บ้านอีต่อง ที่ใช้กันอยู่ปัจจุบันนี้นะครับ ระหว่างทางขึ้นเขามาวัดนี่นะครับก็ จะมีรูปปั้นพระถือบาตรนะฮะ เราสามารถที่จะหยอดสตังค์ลงไปได้เลยนะครับทำบุญไปด้วยเลย จากบันไดขั้นแรกเนี่ย ขึ้นไปถึงบนยอดเลยนะครับ
ไปไหว้พระข้างบนนะคะ
คล้ายๆ
ไปไหว้พระค่ะ
ทางเทรลเล็กน้อยนะครับก็พบกับเพื่อนร่วมทางบ้าง ร่มรื่นเหมือนเดิมครับ และเราก็มาถึงแล้วนะครับ วัดเหมืองปิล็อกเนาะครับ องค์ใหญ่ที่เห็นอยู่เบื้องหน้านี้ก็คือพระพุทธรัตนศากยมุนีสีทองผาภูมินะครับ อยู่บนยอดสุดเลยนะครับของเนินนี้ มองไกลๆนะครับเห็นเลยนะครับ เบื้องล่างก็เป็นหมู่บ้านอีต่อง สัญญาณโทรศัพท์ยังมีอยู่นะครับ ชัดแจ๋วเหมือนกัน เก็บวิวมาฝากครับผม ที่วัดเหมืองปิล็อค ทองผาภูมิ กาญจนบุรีครับ